สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคิมมี่ค่ะจากคิมมี่รีวิวนะคะ เราจะมาวันนี้นะคะคิมมี่ค่ะจากคิมมี่รีวิวนะคะ เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวกันอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้ขออนุญาตออกมานอกพื้นที่นะคะ วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวกันที่อำเภอบำเหน็จณรงค์ที่นี่เลยค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวติดลมเขาบอกกันว่าร้านนี้นะคะเลิศเด็ดเราไปดูกันอย่างว่าข้างในมีอะไรบ้างตามมา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ร้านนี้นะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเอ่ยสวัสดีเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมคะสวัสดีค่ะนี่นะคะ แนะนำเลยค่ะว่าที่ร้านขายอะไรค่ะ
สวัสดีค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวติดลมค่ะที่ร้านก็จะมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแล้วก็มีเย็นตาโฟแล้วก็น้ำใสมีสีน้ำค่ะ
อ๋อ เด็ดอยู่ตรงไหนของเด็ดอยู่ตรงไหนคะของที่ร้าน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเย็นตาโฟกับน้ำตก
เย็นตาโฟกับน้ำตก เป็นเย็นตาโฟหมูน้ำตกอ่ะน้ำตกหมูเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีต้มยำไหม
มีค่ะ
อันนั้นสั่งเลยเราจะสั่งเลยนะครับของพี่เป็นเส้นเล็กเย็นตาโฟต้มยำพิเศษของพี่ดูอะไร เส้นใหญ่เย็นตาโฟของคุณน้อย
มาม่าน้ำตก
มาม่าน้ำตกโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหน้าตาและรสชาติจะออกมาเป็นแบบไหน
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรจ้าใส่เข้าไปเลยจ้า
อุ้ย
อร่อยเวอร์
แนะนำว่านะคะแนะนำได้นะคะอย่าเพิ่งปรุง ให้ชิมก่อนเลย อย่าเพิ่งปรุงติดลมค่ะตรงไหนนะคะร้านอยู่ตรงไหนพิกัดก็คือถ้าเรามาจากทางด่านขุนทดเนี่ย จะตรงมาที่อำเภอบำเหน็จณรงค์นะคะผ่านวัดหลวงพ่อคูณมาตรงมาจนถึงขับมาเรื่อยๆเลยจนจะมาถึงทางสามแยกที่จะไป โรงพยาบาลบำเหน็จณรงค์ร้านอยู่ฝั่งขวามือ
สี่แยกสี่แยก
ตรงสี่แยกนะคะตรงแยกไฟแดงอ่ะร้านอยู่ฝั่งขวามือมีป้ายสีเหลืองใหญ่เลยอ่ะนะคะชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวติดลมติดลมจริงอันนี้เลิศนะคะฝากร้านด้วยค่ะร้านนี้อร่อยเลิศ10เต็มไม่หักค่ะ